รอบรั้วปีศาจแดงประจำการวันหยุดสุดสัปดาห์ที่มาพร้อมข่าวร้ายขั้นสุดเมื่อสโมสรออกแถลงยืนยันอาการบาดเจ็บของราสมุส ฮอยลุนด์กองหน้าความหวังอันดับหนึ่งที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงมีอาการบาดเจ็บเกี่ยวกับกล้ามเนื้อและเบื้องต้นนั้นคาดการไว้ว่าน่าจะต้องใช้เวลาพักอย่างน้อย สองถึงสาม สัปดาห์ลำพังแค่การเสียลุคชอในตำแหน่งแบ็กซ้ายไปก่อนหน้านี้ก็ถือว่าทีมได้รับผลกระทบสูงมากในแง่ของรูปแบบการเล่นจากด้านหลังแต่การเสียราสมุส ฮอยลุนด์ตามไปในเคสล่าสุดนั่นหมายความว่าปัญหาตัวพักบอลในแบบหน้าเป้าธรรมชาติคนเดียวของทีมก็จะหายไปด้วยไหนจะยังมีที่เจ็บอยู่ก่อนแล้วอย่างลิซานโดมาติเนสเท่ากับว่าจากขุมกำลังตัวจริง สิบเอ็ด คนเอริกเทนฮากเสียตัวหลักไปมากถึง สาม รายพร้อมกันแน่นอนว่าบางคนอาจจะพูดในทำนองว่าถ้าโค้ชเก่งจริงการบริหารจัดการทีมในยามที่ทีมมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บก็ถือเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งที่จะสะท้อนว่าโค้ชคนนั้นมีวิชาเก่งกล้ามากน้อยแค่ไหนแต่มันก็ปฏิเสธได้ยากครับว่าฤดูกาลปัจจุบันนี้ผลกระทบจากเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บที่เอริกเทนฮากเผชิญมาตั้งแต่เริ่มฤดูกาลจนถึงปัจจุบันมันก็สุดใจเกินกว่าที่โค้ชคนหนึ่งจะแบกรับมันได้ต้องไม่ลืมด้วยนะครับว่าบริบททีมชุดปัจจุบันคุณภาพของขุมกำลังเชิงลึกไม่ได้อยู่ในจุดที่ตัวสำรองสามารถทดแทนคุณภาพในระดับเดียวกับตัวหลักแบบทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ฉะนั้นเวลาที่ตัวหลักขาดหายไปไม่ใช่แค่หนึ่งแต่เป็นจำนวนหลายคนพร้อมกันจะเก่งแค่ไหนก็ย่อมส่งผลกระทบกับทิศทางการทำงานการวางแผนการเล่นและการจัดตัวไม่มากก็น้อยครับสำหรับเคสราสมุส ฮอยลุนด์ในการสัมภาษณ์อัปเดตล่าสุดก่อนเกมสัปดาห์นี้เอริกเทนฮากบอกว่าเป็นอาการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆนะครับแต่การที่ประเมินว่าต้องพักอย่างน้อย สองถึงสาม สัปดาห์นั้นเขาให้เหตุผลว่าถ้าเร่งรัดให้ฮอยลุนกลับมาเร็วเกินไปมันอาจกลายเป็นความเสี่ยงที่จะทำให้ตัวนักเตะบาดเจ็บซ้ำมากกว่าเดิมจนเกิดความเสียหายได้มากกว่านี้ก็เป็นได้ซึ่งในภาพรวมของการที่ซีซั่นนี้ที่มีปัญหานักเตะบาดเจ็บเยอะมากและบ่อยครั้งนั้นเอริกเทนฮากกล่าวว่ามันชัดเจนว่าสิ่งนี้คือปัญหาแต่เช่นกันว่าสโมสรอื่นๆก็เจอเรื่องเดียวกันนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเมื่อมันเกิดขึ้นเราก็ต้องจัดการกับมันให้ได้ผมคิดว่าเรามีการบริหารจัดการกับมันได้ดีขึ้นนะทว่ามันก็เป็นปัญหาในเรื่องของขุมกำลังเชิงลึกของทีมตอนนี้ผมไม่อยากถกเถียงเกี่ยวกับประเด็นนั้นสิ่งที่เราตั้งใจคือมองไปที่อนาคตกับสิ่งที่ก่อนหน้านี้ผมบอกอยู่เสมอว่าคุณต้องปรับปรุงตลอดเวลาเพื่อทำให้ตัวเองดีขึ้นโครงสร้างที่ไม่ดีบางทีมันก็ช่วยให้เราพัฒนาตัวเองเพราะคู่แข่งขันก็พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาอย่างที่คุณเห็นจากซีซั่นก่อนอันดับสามและเราเข้าชิงบอลถ้วยสองรายการเส้นทางมันไม่ได้ยาวไกลเกินไปเกมล่าสุดของเราคุณก็ได้เห็นว่าทีมนี้สามารถทำอะไรได้บ้างโดยเฉพาะศักยภาพเชิงลึกของทีมนั้นอยู่ในระดับที่ดีเยี่ยมมากๆต่อเนื่องจากประเด็นเรื่องอาการบาดเจ็บของผู้เล่นภายในทีมนักข่าวจึงถามเอริกเทนฮากว่าแบบนี้มันหมายถึงการที่โอกาสจะตกไปสู่ผู้เล่นคนอื่นๆที่เหลือในทีมหรือไม่ผมคิดว่ามันมีความหมายสองแบบผู้เล่นทุกคนจะได้รับโอกาสในการแสดงความสามารถแน่นอนอยู่แล้วซึ่งเราเองก็มีความมั่นใจว่าพวกเขาทำได้มันคือเหตุผลที่เราสร้างทีมตอนตลาดเดือนมกราคมที่ผ่านมาเรามองเห็นผู้เล่นหลายคนที่ไม่ได้มีโอกาสมากนักในช่วงครึ่งซีซั่นแรกบางส่วนก็เพราะพวกเขาบาดเจ็บแต่ตอนนี้พวกเขาจะได้รับโอกาสและที่เหลือมันก็ขึ้นอยู่กับพวกเขาที่จะต้องมีความมั่นใจให้มากขณะที่อีกไฮไลท์ของช่วงการถามตอบกับนักข่าวคือเรื่องของการเข้ามาของเซอร์จิมแรดคลิฟและทีมงานที่ตอนนี้ยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเข้ามาเป็นเจ้าของสโมสรร่วมคนใหม่และจะมีอำนาจในส่วนฟุตบอลนั้นเทนฮากถูกถามว่าแรดคลิฟจะเป็นคนที่ใช่ในการผลักดันสโมสรให้ก้าวไปข้างหน้าหรือไม่ อาจเป็นคำถามที่ฟังแล้วก็ไม่ค่อย make sense เท่าไหร่นะครับ เพราะถามมาแบบนี้คำตอบมันก็หนีไม่พ้นแน่นอนที่สุด แล้วมีการทำงานประสานกัน เรามีความทะเยอทะยานเดียวกัน แล้วเราจะได้ไปอยู่ในแชมเปี้ยนส์ลีก และมีความเชื่อมั่น และเราต้องพิสูจน์มันออกมาให้เห็น นักข่าวเลยถามเทนฮากต่อว่าแบบนี้ถ้าเกิดว่าสุดท้ายจบซีซั่นเขาพาทีมคว้าตั๋วกลับไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกไม่ได้มันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะเป็นเรื่องของความกดดันที่มากขึ้น แต่ผมเห็นกระบวนการ ผมเห็นว่าทีมทีมนี้กำลังพัฒนาขึ้นด้วยความก้าวหน้า ผมเห็นว่าเรามีผู้เล่นในกลุ่มอายุที่เหมาะสมทั่วทั้งทีม ซึ่งเราทำให้มันแข็งแกร่งขึ้นได้อีก พวกเขาเหล่านี้จะเติบโตขึ้น และจะทำทุกอย่างเท่าที่เรามีพลัง เรามีชุดทีมที่แข็งแกร่ง และนั่นคือเหตุผลเบื้องหลัง เราต้องก้าวให้ทัน คว้าให้ทันทุกโมเมนต์จากทุกเกม ที่เหมือนนัดชิงชนะเลิศ นั่นเพราะมันสำคัญที่เราจะต้องอยู่ในแชมเปี้ยนส์ลีก ผู้เล่นต่างปรารถนาสิ่งนั้น ทีมปรารถนาสิ่งนั้น แต่ก่อนอื่นเราต้องเชื่อมั่น นักข่าวถามอีกว่าการเข้ามาของเซอร์จิมแรดคลิฟเพิ่มความกดดันในการทำงานให้กับเขาและทีมมากขึ้นอีกหรือไม่ ไม่เลยไม่มีความกดดันใดๆ เพราะเรามีความทะเยอทะยานเดียวกัน มีเป้าหมายหนึ่งเดียวกันเป็นที่ตั้ง คือเรามีการพูดคุยกันเยอะทั้งกับตัวเขาเองแล้วก็กับเซอร์เดฟเบลฟอร์ด เราต่างทำงานสอดคล้องกันกับความทะเยอทะยานที่ผมมี เป็นความทะเยอทะยานเดียวกันกับตอนที่ผมเข้ามาใหม่ๆ ผมอยู่ที่นี่มา สิบเก้า เดือนแล้ว และก็ได้เห็นว่าเรากำลังเดินมาถูกทาง อาจมีปัญหาเกิดขึ้นบ้างในครึ่งหลังของซีซั่น แต่คุณจะเห็นว่าทีมกำลังเติบโต ทีมกำลังพัฒนาด้วยการทำงานหนักทั้งในการฝึกซ้อมและเกมการแข่งขันจริง มันสำคัญที่จะต้องมีผู้เล่นที่มีความพร้อม เช่นเดียวกับต้องสร้างทีมไปด้วยกัน ทีมทีมนี้จะแข็งแกร่งยิ่งขึ้น เมื่อเราเติมคุณภาพลงไปให้มากกว่านี้ คำถามสุดท้ายคือเรื่องคู่แข่งอย่างฟูแล่มที่จะต้องเจอกันเอริกเทนฮากกล่าวว่า เราต้องมองกันแบบเกมต่อเกม อย่างที่ผมบอกทุกเกมคือนัดชิงชนะเลิศ คุณจะเห็นว่าตอนจบมันใกล้เข้ามามากขึ้นแล้ว นั่นหมายความว่าทุกแต้มที่มีให้เก็บเกี่ยวมันจะมีราคาแพงขึ้น เพราะทุกทีมต้องสู้กันเพื่อแย่งชิงตำแหน่งในลีก เราคุ้นเคยกับสิ่งนี้ มันไม่ใช่แค่ว่าเราเริ่มตั้งเป้าว่าทุกเกมคือนัดชิงมาตั้งแต่มกราคม แต่เรามีประสบการณ์จากที่ผู้เล่นหลายคน สามารถจัดการกับแรงกดดันที่เกิดขึ้นในหลากหลายสถานการณ์ได้ ดังนั้นนี่จะเป็นอีกหนึ่งเกมที่เราตั้งตารอคอย นั่นคือทั้งหมดในส่วนสัมภาษณ์ก่อนเกมของเอริกเทนฮากที่เกิดขึ้นเมื่อวานที่ผ่านมานะครับรอบวันที่ผ่านมายังมีไฮไลท์น่าสนใจในส่วนของความเป็นไปของอันโตนี่ปีกซัมบ้ารายงานที่ออกมาจากแมนเชสเตอร์นิวระบุว่า หลังจากที่ตัวของอันโตนี่เสียสถานะตัวจริงมาต่อเนื่องในระยะหลัง เขาเองก็เริ่มมีการพูดคุย สอบถามถึงโอกาสที่เขาจะได้รับจากเอริกเทนฮากในช่วงการฝึกซ้อมบ้างแล้วเช่นกัน ซึ่งตรงนี้ตามรายงานของนักข่าวกล่าวอ้างเป็นคำพูดของเอริกเทนฮากที่บอกกับอันโตนี่นะครับว่า ตัวเขานั้นไม่ได้อยู่ในสถานะที่ถูกการันตีตำแหน่งตัวจริงอีกแล้วโดยเหตุผล สอง ข้อใหญ่คืออันโตนี่ฟอร์มตก และเป็นช่วงที่ตำแหน่งเดียวกันมีกานาโชที่ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมชัดเจนกว่าเป็นเจ้าของตำแหน่งในปัจจุบัน จุดนี้สื่อบอกว่าเทนฮากแจ้งกับอันโตนี่ว่าถ้าเขาจะอยู่ต่อเขาก็ต้องมีความอดทน และเฝ้ารอคอยโอกาสให้เป็น และรักษาระดับการทำงานหนักให้ต่อเนื่องเข้าไว้ แล้วค่อยไปแย่งตำแหน่งกับทางกานาโชเมื่อโอกาสตกมาถึงเท่านั้น ตลอดเวลาที่ผ่านมาเอริกเทนฮากมักถูกตั้งแง่เสมอนะครับว่าเป็นโค้ชที่มีระบบลูกรักลูกชังทว่าสิ่งที่มันปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือ ตัวเขาเองก็มีกรอบมาตรฐานการทำงานที่ชัดเจนมาตลอดว่า ใครทำผลงานดีก็ได้อยู่ในสถานะที่ได้เปรียบที่จะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงต่อเนื่อง แน่นอนว่าบางช่วงอาจมีบ้างที่อันโตนี่แม้จะทำผลงานต่ำกว่ามาตรฐานแค่ไหน แต่เขาก็ยังได้ลงเล่นต่อไป ส่วนหนึ่งก็ต้องเข้าใจว่ามันคือช่วงเวลาที่ตำแหน่งดังกล่าวยังหาใครแทนไม่ได้ดีกว่าในแง่ของทั้งเกมรับและเกมรุกที่อย่างน้อยๆอันโตนี่แม้จะสร้างความคุกคามใน part เกมรุกไม่ได้แต่ part เกมรับเขาไม่เคยเกี่ยงงอนที่จะทุ่มเทวิ่งเพื่อช่วยซ้อนตำแหน่งซ้อนพื้นที่ให้เพื่อนไม่เจองานหนักจนเกินไปกระทั่งถึงจุดที่กานาโชถูกจับมายืนขวาและทำผลงานได้เข้าตามันก็สมเหตุสมผลกับสิ่งที่เทนฮากกำลังทำอยู่ในตอนนี้นั่นคือมอบโอกาสให้คนที่ผลงานดีกว่าดังนั้นแล้วคำที่ว่าเทนฮากมีระบบลูกรักลูกชังบางทีก็ไม่ได้ถูกต้องเสียทั้งหมดรอบวันที่ผ่านมายังมีเนื้อหาน่าสนใจจากสัมภาษณ์ที่อังเดโอนาน่ามีไว้กับทางสกายสปอร์ตโดยไฮไลท์หลักๆคือการที่เขาเล่าถึงช่วงเวลาการย้ายมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดช่วงแรกๆว่าเขานั้นถือว่าได้เรียนรู้สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่างๆมากมายผมเรียนรู้อะไรมาเยอะมากในช่วงแรกที่ย้ายมาย้อนไปตอนอยู่อินเตอร์ผมคิดว่าผมบรรลุในทุกสิ่งแล้วแต่จริงๆมันไม่ใช่เมื่อผมมาที่ยูไนเต็ดมันทำให้ผมได้รู้ว่ายังมีโลกที่กว้างกว่าและมีพื้นที่อีกเยอะมากให้เราต้องพิสูจน์และปรับปรุงตัวเองผมได้โอกาสพูดคุยกับหลายๆคนบางคนเป็นอดีตผู้เล่นของทีมบางก็แฟนบอลพวกเขาบอกผมอย่างหนึ่งว่าบางทีการเป็นนักเตะใหม่ก็ต้องใช้เวลาปรับตัวบางคนอาจไม่ต้องแต่บางคนก็ต้องใช้เวลาสักครึ่งปีอย่างน้อยครึ่งปีที่ผ่านมาผมได้แสดงให้เห็นว่าผมเป็นผู้เล่นในรูปแบบไหนผมคิดว่ามันคือเรื่องของความแตกต่างเรื่องช่วงเวลาที่ผมผ่านมาไม่เหมือนกันหกเดือนแรกมันยากมากๆเพราะผมใหม่กับประเทศนี้ผมต้องเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในชีวิตเปลี่ยนแบบเปลี่ยนทั้งหมดแต่ผมก็พยายามมองหาแง่บวกเสมอเพราะเอาจริงช่วงหกเดือนแรกมันก็ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีมากสำหรับผมในแง่ของการเรียนรู้ผมถือว่าหกเดือนแรกของผมกับทีมคือประสบการณ์เชิงบวกนะเมื่อมองย้อนกลับไปทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมันคือช่วงเวลาของการเรียนรู้ที่แท้จริงสำหรับผมเลยในส่วนของบทสัมภาษณ์น่าสนใจยังมีของทางอดีตกุนซือปีศาจแดงอย่างโอเลกุน่าโซชาที่พูดเนื้อหาน่าสนใจบางอย่างเอาไว้กับทางเดอะเนชั่นแนลโดยเฉพาะประเด็นที่เขาบอกในเชิงว่ามีผู้เล่นบางคนที่ทำให้เขาผิดหวังอย่างมากเพราะไม่ได้แสดงออกว่าสู้เพื่อเขามากพอตอนช่วงท้ายๆที่ทำงานในฐานะกุนซือปีศาจแดงมันมีช่วงเวลาที่แย่ๆเยอะผมเองเป็นหนึ่งในนั้นเมื่อเวลาที่พวกเขามองกลับไปจุดสุดท้ายตอนเกมกับวัตฟอร์ดมันไม่ควรตกต่ำกว่ามาตรฐานที่ควรเป็นได้ขนาดนั้นผมเองไม่รู้อะไรมากไปกว่าผมได้พูดคุยกับทุกคนในช่วงพักครึ่งว่าขอให้สนุกกับช่วง สี่สิบห้า นาทีสุดท้ายและทุ่มเททุกอย่างออกมาแต่บางคนไม่เต็มใจที่จะวิ่งพวกเขาไม่ใส่ใจไม่แคร์แต่พอครึ่งหลังพวกเขาก็เปลี่ยนเป็นอีกแบบและดอนนี่ทำประตูได้เราควรทำได้มากกว่านั้นจากนั้นมีการไล่ผู้เล่นออกและนำไปสู่การแพ้ สี่ต่อหนึ่ง ทว่าจริงๆแล้วเกมไม่ควรจบสกอร์นั้นด้วยซ้ำตอนนั้นมันคือสถานที่ที่เปลี่ยวดายมากที่สุดในชีวิตผมเลยแต่คุณต้องยืนหยัดรับผิดชอบแสดงให้เห็นว่านั่นคือทีมที่คุณเลือกเองผมไม่เคยหนีจากความรับผิดชอบผมไม่ได้แชมป์อะไรกับทีมผมรู้มันสำคัญในส่วนนี้คือการพูดภาพกว้างๆแบบไม่ได้บอกชื่อนะครับว่าคนที่ไม่วิ่งไม่แคร์นั้นคือใครอีกส่วนคือการบอกว่าเมื่อมองย้อนกลับไปการที่เขาทำทีมจบอันดับสองและสามได้กับขุมกำลังที่เขามีเขาก็เลือกจะมองย้อนกลับไปจากจุดปัจจุบันว่ามันก็ถือเป็นความสำเร็จได้ไม่น้อยมันมีช่วงที่เราไม่แพ้เกมเยือนมานานถึงยี่สิบเก้าเกมมันไม่ได้ทำกันง่ายๆนะเราบุกไปชนะซิตี้แม้เราไม่ได้แชมป์แต่เชื่อเถอะว่าอันดับสองอันดับสามกับขุมกำลังแบบนั้นผมคิดว่ามันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะเมื่อมองย้อนกลับไป